คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านจะได้พบความประทับใจนะครับ ผมเองเนี่ยระหว่างที่ได้สัมภาษณ์ แขกผู้รับเชิญของเราวันนี้เนี่ยแทบจะกลั้นความรู้สึกไว้ไม่อยู่ เลยไม่อยากให้เสียเวลาครับมารู้จักกับพี่ศรีและพี่ระมัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับพี่ศรีพี่ระมัด ด้วยความรู้สึกของคนเป็นพ่อนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังพี่ศรีและพี่ระมัดเล่าถึงหัวหน้าครอบครัวพี่ศรีนะครับที่มีลูก3คน แล้วยังต้องเป็นอยู่เป็นที่พึ่งเป็นเสาหลักร่วมกันอยู่นะครับรู้สึกตื้นตันจริงๆครับพี่ศรีนะครับแล้วก็
จ้ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ศรีด้วยนะครับที่ได้ผ่านวันคืนร้ายๆไปแล้วนะครับแล้วก็มุ่งหวังว่าต่อไปนี้ชีวิตพี่ศรีจะพบแต่ความสุขความสำเร็จแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงมั่นคงขึ้นนะครับ พี่ศรีครับพี่ละมัดครับปกติ พักพำนักอยู่ที่ไหนครับบอกคุณผู้ชมนิดนึง บ้านอยู่ที่
บ้านอยู่ ที่ตำบลหนองไขว่
หนองไข่
อำเภอหล่มสัก
หมู่ 12สวนละมุด
อำเภอหล่มสักครับ ครับผมหมู่ 12สมุทรนะครับ
หมู่
จ้ะ
พี่ละมัดพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าพี่ศรีเนี่ย ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับพี่ศรี
63ครับ
63นะครับ พี่ศรีเกิดอาการอะไรขึ้นครับพี่ละมัด
ครั้งแรกก็เป็นนิ่วจ้ะเป็นนิ่วแล้วก็ไม่ถึงวันนัดก็ป่วย
ครับ
อยู่มา
เป็นมานานไหมครับพี่ละมัด
ครั้ง 2 ปีจ้ะ
2 ปีแล้วนะครับเป็นนิ่วที่ไหนครับพี่
นิ่วในไต
นี่อยู่ในตา
นิ่วในไตเลยนะครับ
จ้ะ
ไตเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากของร่างกายนะครับ
ก็เลยทำงานไม่ค่อยได้ก็
อืม
ขับแต่รถ
ครับ
ฝ่ายเมียก็เป็นคนทำ
ครับผม
อยู่มาวันนึงแกก็มาป่วยหนัก
ครับผม
ไม่ถึงวันนัดทีก็ไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่า
ครับ
เป็นฉี่หนู
ฉี่หนูด้วยนะครับ
ถึงได้ขั้นเข้าห้องไอซียู
ฉี่หนูนี่ปกติขอโทษนะครับพี่ศรีเราผ่านเหตุการณ์ไปแล้วนะพูดได้เนาะ
จ้ะ
ฉี่หนูนี่ส่วนใหญ่คนที่เป็นแล้วเนี่ยถ้าถึงหมอช้าเนี่ยหมายความว่า
คุณ จ้ะคุณหมอบอกว่าคันนะถึงก็คือว่าถึงไม่ถึงก็คือว่าจบ คุณหมอ
วันนั้นคุณหมอพูดกับพี่ละมัดว่ามีโอกาสจบแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้โห ถ้าวันนั้น ไม่เป็นเหมือนวันนี้พี่ศรีครับ พี่ละมัดครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับว่าทำไมวันนี้พี่ศรีพี่ชาย ผู้น่ารักของเราเนี่ยวันนี้ ดูแข็งแรง
กลับมาบ้านก็ยังไม่แข็งแรงค่ะ
ครับ
2 อาทิตย์ผ่านไป
ครับ
พอดี พี่อะไรนะ พี่หลินนี่ไปขายยา
ครับ
ก็บอกว่าตอนนั้นเงินก็ไม่ค่อยมีทำไงเสี่ยงดูเนาะก็สงสารก็สงสาร
ครับ ครับ
ฐานะก็ไม่ค่อยดีก็มีเงินอยู่เฉพาะบอกก็ลองดู
ครับผม
คันหายก็เป็นดังบุญคันถ้าไม่หายก็ทำบุญนำผัว
ครับ ครับผมเป็นคำพูดที่น่าประทับใจมากนะครับผมเชื่อว่า วันนั้นมีเงินในบ้านประมาณเท่าไหร่ครับที่บอกว่าเหลือน้อยมาก
มีเงินอยู่1,700จ้ะซื้อยา1,600
1,700 บาทนะครับ
จ้ะ
1,700 บาทสำหรับในบ้านที่พี่ละมัดเป็นแม่บ้านเนี่ยพี่ศรีนะ
จ้าจ้า
พี่ศรีครับพี่ละมัดรักพี่ศรีมากนะ มี 1,700 ซื้อยาให้สามี 1,600 แล้วบอกว่าเพื่อชีวิตสามี
จ้า
นะครับเสร็จแล้วหลังจากที่ซื้อยาไปแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ละมัด
พอวันนั้น สัก5 โมงเช้าเนาะ พอกินเสร็จ ค่ำมา บอกว่าง่วง ง่วงก็นอน
ครับ
ตื่นเช้ามายายรู้สึกว่าหิวข้าวคอมันจะชุ่ม
อืม
นี่ก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะ เพื่อนมาอ้าวตาสีเท้ามือตีนอะไรแกก็ยุบวะทำไมยุบไว
อืม
ออกโรงพยาบาล2 วันไม่ยุบไม่หายมันบวม
ครับ เอาหมายว่าพี่ละมัดครับเอาจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้าน2 วันนี้ยังบวมอยู่
2 อาทิตย์จ้ะ
2 อาทิตย์นะครับยังบวมอยู่ตลอดแต่วันนั้นเนี่ยผู้แนะนำผู้มีพระคุณกับเราต้องใช้คำนี้นะครับ
จ้า จ้าจ้า
มาแนะนำที่บ้านพี่ละมัดมีเงินติดบ้านอยู่แค่ 1,700 บาท
จ้า
นะครับแต่ตัดสินใจว่าสามีของเราเสาหลักของเรา
จ้า
1,600 บาทฉันยอมเสีย
จ้า
ซื้อยาเมื่อตอน 11 โมง ปัก
11 โมงจ้ะ
11 โมงเช้านะครับคุณผู้ชมครับแล้วเพื่อนมาบ้านเที่ยวบ้านตอนเย็น
จ้า
พี่ละมัดไม่ได้สังเกตแต่เพื่อนสังเกตเลยว่า
จ้า
ตาสีทำไมตัวกระยุบอย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่ละมัด
ไอ้เท้ายุบจ้ะ
ครับ
ข้อเท้าจะบวม
อืมครับผม
แล้วทีนี้กินได้สัก2 อาทิตย์ผ่านไป
ครับ
ท้องแกนอนอยู่ท้องจะโตกว่าไอ้ขี้โครงเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ แกกระเทียวเข้าห้องน้ำโทรหาพี่หลิน
อืม
คิดอยู่ว่าจะโทรพี่หลินโทรไปแล้วพี่หลิน ทำไมมันถ่ายบ่อยจังหยุดกินยาไหมบอกว่าไม่ต้อง
อืม
ห้องน้ำก็อยู่ห่างบ้านเนาะ
ครับผม
ชักราวนี้แหละ เหม็นนะ
ครับ
3 ครั้ง4 ครั้ง วันนั้น7 ครั้งไม่ค่ำบอกว่าอุ้ยตาแล้วเมื่อยไหมล่ะบอกว่าไม่เมื่อย เป็นน้ำเลยมันจะออกเขียวๆเหมือนสลายอ่ะ
อืม ครับผม
เหม็นต้องได้เอายาไอ้ล้างห้องน้ำก็ไปเทใส่หัวส้วม
ครับ ผมเข้าใจแล้วพี่ศรีไม่ต้องตกใจนะครับนั่นคือการเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก detox นะครับขับถ่ายของเสียออกมา แต่ว่าหลังจากวันนั้นให้ผมคาดเดาไหมครับพี่ละมัดก็คือว่าหลังจากที่ถ่ายมากผิดปกตินั้นเนี่ย
จ้ะ
ร่างกายกลับพลิกฟื้นเร็วขึ้นกว่าปกติหลังจากวันนั้นแล้วเป็นงั้นหรือเปล่าครับพี่ละมัด
จ้ะ มาถึงวันนัดหมอหมอนัดไปเพชรบูรณ์หมอนัดไปเพชรบูรณ์
แหมเริ่มมีรอยยิ้มแล้ว
พอโผล่เข้าไปเห็นหมอใหญ่หมอใหญ่เขาพูดยังไงรู้ไหมคะ
ครับ ครับผม
คุณหมอบอกอ้าวมานำเขาด้วยหรือ
หมายถึงพี่ศรีมาด้วยหรือ
จ้า
หมอพูดอย่างนี้หมายความว่าไงหมายว่า
ตาสี
ฉันเผาสามีฉันไปแล้วหรือเปล่าหมอพูดอย่างนี้ป่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้
นะครับ ครับ
จ้ามาบอกว่าเดินได้แล้ว
อืม
เอ้า หายได้ยังไง หมอนัดให้มาผ่าไอ้ท่ออุดตัน
ครับ
มันฝ่อมันหายแล้ว
ครับ
แต่นิ่วนี่ยังไม่หายเพราะมันเป็นมานานแล้ว มันรู้สึกว่าก้อนมันจะโต
ครับ พี่ละมัดพี่ศรีครับที่พูดเนี่ยพูดถึงขวดนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ขวดนี้นะ
ยืนยันเลยนะครับว่าเป็นขวดนี้นะครับ
จ้ะ
พี่ศรีพี่ละมัดครับวันนี้ผมก่อนจะทิ้งท้ายคลิปนี้อยากให้เอ่ยถึงคนสองคน คนแรกถ้าวันนี้พี่หลิน เหมือนแม่พระมาโปรดถึงบ้านเนี่ย
ก็ไม่แน่ค่ะว่าเจ้าผัวจะหายไหม
ครับผม
ลูกหลานก็ยังกลัวไม่เข้าใกล้นะฮิลินเนาะ
ครับ แต่วันนี้มั่นใจแล้วใช่ไหมครับ
มั่นใจจ้ะ
มั่นใจแล้วมีอะไรถ้าสมมติพี่หลินนั่งดูอยู่เนี่ยจะฝากอะไรถึงพี่หลินครับวันนี้
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
<laughs> ถ้าไม่มีวันนี้ก็คง
ครับ
<laughs> ไม่ได้นั่งคุยกันละจ้ะ
แล้ววันนี้รู้สึกเสียดายเงินที่ซื้อยาขวดนี้ให้สามีไหมครับพี่น้อย
คันพูดถึงก็เสียดายคันถ้าแลกเปลี่ยนกับสามีแล้วไม่เสียดายจ้ะ
ไม่เสียดายนะครับ
ไม่จ้ะ
งั้
ภูมิใจจ้ะ
นก็เรามาฟังเสียงพี่ศรีดีไหมครับว่าพี่ศรีครับ ถ้าพี่ศรีอยากจะบอก ผ่านรายการของเราว่าสำหรับผู้ป่วยเนี่ย พี่ศรีมีความรู้สึกอย่างไรกับลิมมุยขวดนี้แล้วการที่ได้มีชีวิตยืนอยู่คู่ลูกคู่เมียต่อไปเนี่ย มันเป็นประโยชน์ไหมสำหรับ ผู้ป่วยเชิญครับ
ต้องขอขอบคุณ เรียกว่าอะไรอะ
ลิมูมุยครับ
ลิมูมุยนี่อย่างสูงเลยครับถ้าไม่ได้ไอ
ครับบริษัท ซิสเซลนะครับ
ให้ชีวิตใหม่
ลิมูมุยก็ คงไม่มีวันนี้ครับ
ครับผม ครับวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณพี่ศรีนะครับแล้วก็พี่ละมัดมากนะครับแล้วก็ขอให้พี่ศรีและพี่ละมัด
<laughs> จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่ส่วนเรื่องพี่ศรีพี่ละมัดครับก่อนจากกันวันนี้ทราบไหมครับว่าบริษัทซิสเซลลมมีคำขวัญอยู่3คำสุขภาพดีนะครับความมั่นคงและความสุขวันนี้ครอบครัวพี่ศรีและพี่ละมัดได้สุขภาพกลับมาแล้วนะครับ
จ้ะ
ความมั่นคงผมเชื่อแน่เลยนะครับว่าพี่หลินนะครับผู้นำผู้ใจบุญของเราสามารถชี้ทางความมั่นคงได้ สุขภาพดีแล้วแล้วรวยได้ด้วยเนี่ยคิดว่ามีความสุขไหมครับ
มี
จ้ะ
มีความสุขนะครับงั้นชูนิ้วให้ซิสเซลหน่อยครับ ซิสเซลครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ